ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมกับการ PvP โง่ๆของพวกเรานะครับผมนะฮะก็จะเป็นการให้ผมนะฮะนำผลที่ใครหลายคนนั้นคอมเมนต์เข้ามานะครับผมนะฮะว่าอยากให้เอาผลนู้นกับผลนี้มาสู้กันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็จะมาประลองกันว่าผลไหนมันโหดกับผลไหนนั่นเองนะครับผมนะฮะแต่มันก็มีเอียวอยู่นิดนึงนะครับผมนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นเช่นกันนะครับผมนะฮะใครที่เล่นโหดเล่นมานานแล้วก็อาจจะเก่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะใครที่ไม่เคยเล่นหรือว่าเล่นไม่เก่งเนี่ยก็คือไม่เก่งเลยอะไรประมาณนี้เช่นกันนะครับผมนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมนะฮะก็เพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงรับชมเพื่อเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผมนะฮะประกาศประกาศนะครับผมนะฮะมีข่าวดีมาบอกใครนะผมนะฮะที่มีฝีมือในการวาดรูปสวยสวยเนี่ยนะครับผมนะฮะเรียนเชิญได้เลย Discord อยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับน้องๆในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยผมนะนำเสนอเป็นร่างของผลเวนอมนะครับผมนะฮะจากทางบ้านนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เป็นทางด้านของผล Control นะครับผมนะฮะที่ในอนาคตนั้นจะถูกปรับมาใหม่นะครับผมนะฮะก็พูดง่ายๆก็คือผลโหดในปัจจุบันกับผลโหดในอนาคตนั่นเองคุณผู้ชมฮะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะปรับมาแล้วมันจะโหดขนาดไหนหรือหรือไม่โหดเลยก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะก็ก็ถือว่าเป็นผลโหดละกันนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะฮะหลายคนจะบอกเฮ้ยพี่ผมไม่ต้องดูคลิปพี่ผมก็รู้แล้วว่าผลเวนอมมันก็ชนะอยู่แล้วนะครับผมนะฮะใช่ครับผมนะฮะถ้าหลับตาพูดและหลับตานึกเดี๋ยวยังไงก็ผลเวนอมแน่นอนนะครับผมนะฮะแต่อย่างที่พี่บอกนะครับผมนะมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วก็คนเล่นนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นเช่นไรนะครับผมนะฮะส่วนตัวน้องเองก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะฮะจากออมภูมิก็เป็นทางด้านของหมัด God Human นะครับผมนะแล้วก็ผล Control แล้วก็หอกคาตาคุรินะครับผมนะแล้วก็เป็นทางด้านของธนูนะครับไม่ใช่ธนูดิเป็นทางด้านของนางสติ๊กนะครับผมนะฮะคาบูชานั่นเองนะครับส่วนตัวพี่เองก็ตามนี้เลยละกันนะครับผมนะหมัด God แล้วก็ผลพิษคาตาคุริแล้วก็เป็นทางด้านของคาบูชาเช่นกันนะครับผมนะเผาเงือกทั้งคู่นะครับผมนะเดี๋ยวดูกันซิว่ามันจะกินกันลงหรือเปล่านะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับมา ก็รู้สึกว่ากวนๆหวันอยู่เออรู้สึกว่าวันๆอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะมาดิโอ้ย อือหือ เอ้ยอือไม่โดน โอ้โห โอ้โหเปิดพีพียังภูมิ เดี๋ยวนะครับ <laughs> โอ้โหลืมแบบ พี พี ครับน้องๆโทษทีเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมนะล่าสุดนี้พี่ทำการสร้างแฟนเพจขึ้นมาใหม่นะครับผมนะผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลยนะครับผมนะใครที่มีใจรักพี่ชอบพี่นะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะในอนาคตนะครับผมนะฮะมีการ live stream ผ่านแฟนเพจแน่นอนนะครับผมนะฮะใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมพลาดโอกาสนี้ไปนะครับคุณผู้ชมฮะฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะแฟนเพจ HPR ของเรานะครับผมนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับอ่ะเอาใหม่ละกันนะครับผมนะฮะพร้อมเอาไปครับ นี่เปิดก่อนเลยได้เปรียบครับ อือ นี่เป็นไงเป็นไง โคตรสุดโคตรสุด อือหือโอ้ยโดนแล้วว่ะ โอ้โห งูเขียวกูโดนตัด skill ฮัลโหล โอ้โหไปก็อืมโอ้โหยาวๆไปครับอืมมึนเลยคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเจ็บไปดิ โอ้ยโอ้ย จะตาย จะตายครับผม โอ้ยโคตรโหดร้ายเลยอะครับน้องภูมิ เองทำพี่เกินไปแล้วนะครับนี่ไงระเบิดใส่หน้าแตกใส่หน้าไปหนึ่งทีนะครับผมนะฮะ นี่เอาไปก่อนหนึ่งอัน <laughs> หนึ่งฉบับเลยฮะ ปึ๊บอืม มาดิไล่บี้สุดท้ายแล้วเป็นยังไง นี่ โอ้โหโอ้ยเขาแปลงเป็นเผ่าอะเอาไปไหนแล้วโอ้โหอย่างไวอะคุณผู้ชมฮะ มาดิ นี่เป็นไง โอ้โห กูโดนอีกแล้วอืออะไรวะ นี่ขออนุญาตตัด skill ไว้ก่อนละกันนะครับ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ้โห โอ้โห อะไรวะ อุ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โหจะตายคุณผู้ชมฮะ นี่มันต้องอย่างนี้ดิ <laughs> เดี๋ยวนะหนืดทั้งคู่ครับคุณผู้ชมฮะ ไม่ไหวเหมือนกันจ้า ไม่ไหวเหมือนกันจ้า นี่เป็นไงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตคุณผู้ชมฮะ ค่อนข้างที่จะ โอ้โหเอาจริงคือเราโกงมากนะคุณผู้ชม <laughs> เนาะ อะไรวะ กูเกิน โอ้ไล่ไม่ทันคุณผู้ชมฮะมันไวเกินอ่ะ อือหือ ดึงมาก่อน โอ้โห ไม่ถึงว่ะ นี่ โอ้โห โอ้โหตาย อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ไล่บี้อยู่แล้วเชียวโอ้ยแต่อย่างที่บอกนะครับผมนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือการเล่นด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะโอ้โหอุตส่าห์ไล่บี้มาแบบจะจนมุมอยู่แล้วครับน้องๆแต่ปิดฉากไม่ได้นะครับผมนะฮะโอ้โหเจ็บใจเหลือเกิน มาต่อกันที่รอบที่สองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะไปครับเนี่ยต้องเปิดไปแบบนี้ครับผมนะฮะ เดี๋ยวนะค่อยๆเข้าหลังมันละกันนะครับผมนะฮะรู้สึกว่า นี่เปิดฮาคิตัดฮาคิไปก่อนครับ นี่โอ้ไม่ถึงว่ะ โอ้โหย โอ้โหโดนพิษไปดิโดนพิษไปดิ อือหือโอ้ยโดนพิษตอดไปก่อนเลยนะครับผมนะฮะ อุ้ยมันสไลด์ได้ มันหลบได้ไงวะน่ะมาดิข้าก้าวเข้าใกล้แล้วเปล่ากล้าเข้าใกล้แล้วเปล่า อุ้ยเลงก่อนเลยครับ นี่นี่นี่เป็นยังไง โดน โดน combo อือหือไม่ถึงว่า อือหือเกือบไปแล้วนะครับ นี่เป็นไง โดนดิโอ้โห โอ้โหเอาแล้วกูยืนนิ่งทำไม โอ้เกิน อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนพิษนะน่าโดนพิษนะน่าเจ็บนะน่า โอ้ยเดี๋ยวนะแปลงร่างแป๊บนึงไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะต้องเอาจริงแล้วครับน้องๆ โอ้โห โดนอยู่เหมือนกันนะฮะ โอ้โหยืนนิ่งเลย นี่แต่ไม่มี damage คุณผู้ชมฮะ นี่เป็นไงไม่ต้องวิ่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 ง โอ้โห โอ้โห หลบทันฮะโอ้โหแทบไม่เดินเลย โอ้โห skill พี่ cooldown ไม่ทันนะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห ดูฮะแทบจะเดินไม่ออกเลยทีเดียว โดนอยู่ครับ โอ้ กูโดนตีอีกแล้วโอ้ด้วยความที่เราแบบวิ่งไม่ได้คุณผู้ชมฮะ โอ้โหเข้ามาดิ โอ้โห เอาวะเขามี skill ที่แบบ อันนี้ใช่ไหม เราก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเขาหรือเปล่าครับ โอ้โห มาดิมองไม่เห็นว่ะ ถึงโดน ไม่ต้องขยับ อือหือ มาดิเคลื่อนไหวอย่างความเร็วแสงครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหมัน cooldown ไวเกิน โอ้โห โดนอีกแล้วครับ เนี่ยนะผมนะฮะด้วยความที่มันเป็นเผ่าเงือกคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะสู้ยาก อือหือ มาดิ สู้กับยักษ์อะครับน้องๆกลัวอะไรอะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับผมนะฮะไม่รอดฮะ มาต่อที่สามกันนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ โอ้โห หุย มาดิไม่ได้กลัวหรอกครับน้องๆ หุย โอ้โหแลกแลกกันไปเฉยเลย มาดิ อือหือมันมันแบบมันวาร์ปได้เหรอ มาวะเป็นการ โอ้ยเกือบไปครับ อุ้ยตายแล้วน่ะ อือ อุ้ยไม่ถึงได้ไงวะ โอ้โห โอ้โห เกินไอ้ก็ตึงเกิน โอ้ไม่ให้เกียรติพี่เลยโอ้เกินนี่กูเป็นราชาผลพิษนะเว้ย อือหือหลอกล่อ skill เหรอวะ โอ้โหมันกดเผาก่อนว่ะฮัลโหลคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับ อุ้ยโดนอยู่ว่ะ เชด มาเผากับเผามาดิมา เรียบร้อย อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายได้ไงวะ โอ้เกิน อุ้ยเกินเกินไปเปล่า ใจเย็นนะครับหนุ่ม โอ้โห เรียบร้อยนะครับผมนะฮะกว่าจะไล่ได้โอ้โหเกือบไปแล้วนะคุณผู้ชมฮะเกือบพลาดไปเมื่อกี้นิดเดียวเองคุณผู้ชมโอ้ผมรอดได้ไงวะงงใจอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมนะฮะสำหรับผลพิษกับผล control นะครับผมนะฮะก็เป็นไปตามเป้าหมายเลยก็คือผลพิษยังไงก็ชนะแน่นอนนะครับผมนะฮะแต่ในอนาคตนะครับผมนะฮะอาจจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครทราบนะครับผมนะฮะทางด้านของผล control ที่ถูกปรับมาใหม่แล้วอาจจะเป็นการโหดขึ้นหรือว่ากากลงอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะฮะโอเควันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับเอาเอาแล้วฮัลโหลช่วยด้วย
So you're still thinking.